คนที่เกิดวันจันทร์จุดเด่นจุดด้อยตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคนที่เกิดวันจันทร์กันให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกลักษณะแล้วก็อุปนิสัย การงานอาชีพ การเงินแล้วก็สิ่งที่ควรระวังนะคะ เทพพระจันทร์เนี่ยคือเทพแห่งราตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบความรื่นรมสุนทรี เป็นคนที่เย้ายวนอ่อนหวานอ่อนโยน อบอุ่นนุ่มนวล ช่างคิดช่างฝัน แล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกลมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกมากๆด้วยเช่นกันค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะคะ เพราะช่างเจรจา มีหลากหลายบุคลิก ทั้งเข้มแข็งแล้วก็อ่อนไหวในคนคนเดียวกันเลยค่ะ บางครั้งเนี่ยก็กล้าแกร่งเกินร้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่าทำให้คนที่เกิดวันจันทร์โกรธเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนเกิดวันจันทร์เขาโกรธเนี่ยเขาก็จะสามารถเป็นคนที่ไม่น่ารักได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่บางครั้งก็อ่อนโยนอ่อนหวาน ช่างคิดจินตนาการไม่แพ้ใครเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินอยู่ในตัว จึงทำงานได้หลากหลายอาชีพเลยนะคะ บ่อยครั้งคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะโกรธง่ายแล้วก็หายเร็วค่ะ แค่พูดจาน่าฟังคนที่เกิดวันจันทร์ก็หายโกรธแล้วนะคะ ดังนั้นหากคุณสามารถควบคุมอารมณ์ที่แปรปรวนของอารมณ์ของตัวเองได้ แล้วก็ความคิดมากนะคะ ชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะดีมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ คนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ บางครั้งใครเห็นก็แอบคิดว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่เบาเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าเขาได้รักใครเขาก็จะรักจริงนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่แบกรับภาระหน้าที่ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็มีความฉลาด แล้วก็มีความปราดเปรียวว่องไวสง่างาม แล้วก็เป็นคนที่มีสัมผัสที่ดีด้วยค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เขาเป็นคนที่รักสวยรักงาม ประณีตพิถีพิถันละเอียดรอบคอบ คือว่าสามารถมองเห็นความเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนความสวยงามได้ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ นอกจากนี้ตำนานดาวเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเทพจันทร์เอาไว้ว่า พระศิวะผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างพระจันทร์จากนางฟ้าหรือเทพธิดาจำนวน 15 องค์ โดยไร่มนตรามหาเวทอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีเหลือง แล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นองค์ท่านขึ้นมานั่นเองค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยชอบแสดงความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ที่อ่อนไหวไม่มั่นใจลังเลสงสัยออกมานะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะคิดมากเกินไปจนอาจจะมีอาการวิตกจริตหวาดระแวงได้ค่ะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขากลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรักหรือของรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดี จินตนาการแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าถึงความรู้สึกของคนที่เกิดวันจันทร์ได้ยากมากนะคะ นอกจากนี้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีรูปร่างที่สมส่วน ผิวขาวนวลเหลืองนะคะ ใบหน้ารูปไข่ แววตาเจ้าชู้ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล มีวาทศิลป์ที่ดี มีกิริยามารยาทที่ดีนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีมากๆค่ะ เป็นคนขี้สงสารใจอ่อน มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่รักความสงบ รักสวยรักงาม แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ และเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่พบเห็นด้วยค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็ชอบเรียกร้องความสนใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง แสนงอนขี้น้อยใจ จิตใจแปรปรวนรวนเรไม่แน่นอนกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็เป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะ มีความจำดี มีความรับผิดชอบดี รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา บางครั้งเนี่ยคนเกิดวันจันทร์ก็อาจจะติดนิสัยเจ้าระเบียบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่เป็นคนที่เข้าใจโลกแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ แต่เสียที่เป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร จึงทำให้ตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ หรือว่าอาจจะโดนหลอกได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะส่วนหน้าที่การงานแล้วก็อาชีพของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย เนื่องจากคนที่เกิดวันจันทร์เขาเป็นคนที่มีจินตนาการที่กว้างไกล แล้วก็มีความรับผิดชอบละเอียดรอบคอบใช่ไหมคะ การเอาใจใส่ในการทำงานเนี่ยค่อนข้างดี จึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เช่นงานโฆษณา ประชาสัมพันธ์ งานด้านสื่อสารมวลชน วงการบันเทิงหรือนักร้องนักแสดงก็ได้นะคะ งานทางด้านการออกแบบเสื้อผ้าเครื่องประดับ หรือว่าของตกแต่งบ้านต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงงานด้านวิชาการ งานเขียน นักประพันธ์ นักอักษรศาสตร์ นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีก็ยังได้นะคะ หรือแม้แต่นักการทูตระหว่างประเทศ เลขานุการ งานด้านสายการบิน พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ หรืออาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำและความสวยความงามก็ทำได้ดีเช่นกันนะคะ ส่วนการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินและหาเงินอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เนื่องจากเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะ ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไร้สาระในบางครั้งนะคะ เก็บเงินแล้วก็เก็บไม่ค่อยได้ค่ะ รายได้กับรายจ่ายเนี่ยจึงมีปัญหาความไม่สมดุลอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เป็นคนที่มีโชคเรื่องอาชีพการงานแล้วก็การเงินค่ะ กล่าวคือมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนคล่องมือแล้วก็สะดวกสบายไม่อับจนนะคะ หรือก็ไม่ตกระกำลำบาก แต่ในทีเดียวกันเนี่ยก็ยังมีคนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสได้ทรัพย์มรดกแล้วก็มีโชคลาภด้านการเงินอยู่บ่อยครั้ง แต่สิ่งที่ควรระวังสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็คือ มันรู้จักคุณค่าของเงินนั่นเองค่ะ ให้รู้จักเก็บออมเงินนะคะ เพื่อใช้จ่ายในอนาคต แล้วก็เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยหมดความกังวล แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะคะ ความรักแล้วก็คู่ครองสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จึงทำให้มีคนเข้ามาจีบแล้วก็ชอบพออยู่มากมาย คนวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีการแต่งงานมากกว่า1ครั้งนะคะ บางครั้งเนี่ยคนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะตกหลุมรักใคร ก็อาจจะตกหลุมรักแบบไม่มีเหตุผลค่ะ เป็นคนที่รักใครแล้วชอบทุ่มเทให้หมดทั้งหัวใจเลย ทำให้ผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่บ่อยครั้งนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่จิตใจดีขี้สงสาร ใจอ่อนเชื่อคนง่าย จึงถูกหลอกลวงแล้วก็ทำให้เสียใจเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์เนี่ยควรที่จะรู้จักใช้เวลาเพื่อศึกษาแล้วก็รอให้มั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องคู่ครองหรือความรักนะคะ อย่าไว้ใจหรือว่ามีความรักเพราะความอ่อนไหวใจอ่อน และใช้อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่จนเป็นเหตุทำให้ต้องเสียใจภายหลังนะคะ แล้วคู่ครองที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันจันทร์ก็ควรจะเป็นคู่ครองที่เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถให้ความรักความอบอุ่น ความเข้าใจ และสามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้คำแนะนำคำปรึกษาได้ทุกเรื่องในชีวิตนะคะ จึงจะเหมาะกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำย่อย กระเพาะอาหาร ถุงน้ำดี และต่อมน้ำเหลืองค่ะ จึงควรรักษาสุขภาพด้วยหลักโภชนาการบำบัด คือการให้รับประทานอาหารที่ครบ5หมู่นะคะ นอกจากนี้อาจจะมีอาการเครียด ปวดศีรษะ เป็นไมเกรน แล้วก็อาจจะเป็นโรคความดันบ้างเล็กน้อย จึงไม่ควรวิตกกังวลแล้วก็คิดมากในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ควรออกกำลังกายแล้วก็ทำใจให้สบายค่ะ แล้วก็หันมาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญบ้างนะคะ ชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะนิสัยของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ส่วนมากก็จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แต่อาจจะติดนิสัยวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ บางครั้งก็กังวลจนทำให้เครียดเช่นกันนะคะ แต่ว่าผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อสู้แข่งขันนะคะ แล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยมักจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ หรือว่าอาจจะพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยบ่อยๆนะคะ ชีวิตครอบครัวในวัยเด็กเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาบ้านแตกนะคะ หรือว่าพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันนะคะ หรือว่ามีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็มักจะชอบเลียนแบบตามอย่างของผู้ที่เป็นแม่มากกว่าพ่อค่ะ และแม่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้อดทนแล้วก็เข้มแข็งมากกว่าผู้ที่เป็นพ่อนะคะ ส่วนการงานของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยต้องทำงานที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากค่ะ มักจะเป็นคนที่ จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบนิดนึงนะคะ งานที่เด่นมากจึงต้องเกี่ยวกับพวกตัวเลขการวางแผนจัดทำนิตยสารหนังสืองานโฆษณา ก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะมีสมองที่ล้ำลึกมากๆเลยค่ะ เหมาะในการเป็นกุนซือวางแผนหรือว่านักวาดความฝันโครงการต่างๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ความรักของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็มักจะเป็นคนช่างเลือกแล้วก็ถูกอกถูกใจคนยากนะคะ เวลารักเขาแล้วเนี่ยก็ให้สังเกตว่ามักจะรักอย่างหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวค่ะ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะเป็นคนเจ้าชู้เงียบนะคะ ส่วนลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงในฝันของหนุ่มที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็มักจะเลือกมองที่ความประทับใจเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็สัดส่วนเป็นหลักนะคะ เขาชอบคนที่ค่อนข้างผิวขาวสะอาดสะอ้าน รูปร่างสันทัดไม่สูงโย่งแล้วก็เตี้ยเกินไปค่ะ และผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะชอบผู้หญิงที่เอาอกเอาใจเก่ง ช่างเจรจาหวานล้อมได้เป็นอย่างดี ก็จะยิ่งถูกอกถูกใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นกำเนิดนะคะ หรือว่าต่างชนชั้นกัน แต่แฝงความรักไปด้วยความจริงใจแล้วก็ความบริสุทธิ์นะคะ หากหนุ่มวันจันทร์เนี่ยเลือกที่จะชอบผู้หญิงสักคนนะคะ ก็ให้ชอบคนที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือเกิดวันเสาร์นะคะ ก็จะเป็นดวงที่หนุนนำชีวิตนะคะ เป็นคู่ที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่ทราบว่าใครที่เกิดวันจันทร์แล้วได้ฟังแล้วตรงกับตัวเองบ้างคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะว่าผู้ใดที่เกิดวันจันทร์แล้วมีอุปนิสัยหรือว่าลักษณะนิสัยอย่างไร ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ